Black Monday จะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตหรือไม่นะครับมุมมองเป็นอย่างไรนะครับตัวเลขการจ้างงานดูไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตหรือไม่พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยนะครับคุณหมูบดินทร์พุทธอินทร์ครับหมูสวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมูค่ะ
สวัสดีครับหมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดี
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้แดงทั้งโลกเลยนะคะ เรามอง Recession มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนทำไมอยู่ดีๆ แค่ตลาดแรงงาน trigger นิดเดียวนะคะ ตลาดหุ้นพร้อมใจการถูกเทขายกระหน่ำแบบนั้นคะคุณหมู
ผมผมใช้คำว่ามันมันมีหลายปัจจัยที่ประกอบกันนะครับใช้คำว่าเป็น multiple multiplier ให้กับแรงกดดันขาลงเรื่องแรกนะครับเป็นอย่างที่ทางคุณเฟิร์นบอกไปแล้วนะครับก็คือในเรื่องของภาคตลาดแรงงานนะครับจริงๆมันไม่ได้มีแค่ตัว non farm payroll นะครับมันจะมีตัว initial jobless claim ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราการว่างงานด้วยซึ่งจริงๆถ้าเราดูภาพยาวๆกันเนี่ยประมาณสักหกเดือนหรือเกือบหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาลงมาตลอดนะครับคือพูดง่ายๆดูแย่ลงมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับการว่างงานนะครับเพิ่มขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่คนอาจจะยังไม่ได้มองถึงกันคือตัว จี ดี พี รอบที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ Q on Q มันจะดีกว่าที่คาดอยู่ที่ สองจุดแปด แต่ว่าถ้าไปดูไส้ในครับน่าสนใจนะครับว่า จี ดี พี ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจาก inventory คือสินค้าคงคลังและตัวที่มันลดลงเนี่ยคือ fixed investment นะครับคือการลงทุนในในพวกเอ่อเขาเรียกว่าสินค้าคงทนนะครับลดลงชัดเจนทีนี้ครับมันจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนเริ่มมองกันนะครับคือ indicator นะครับหรือว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะ recession หรือเปล่าเพราะประกอบกับสองเรื่องนี้นะครับทำให้คนเนี่ย panic ทีนี้ indicator ที่เขาดูดูกันคืออะไรคือตัว Sahm Rule นะครับที่มันเกิด trigger ว่าเฮ้ยถ้าส่วนต่างเนี่ยระหว่างค่าเฉลี่ยของการว่างงานเนี่ยนะครับมีส่วนต่างเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนยังไม่ได้พูดถึงกันคือ inverted yield curve
อืม
แน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าถ้ามันเกิด inverted yield curve แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบสี่ เดือนเนี่ยมันจะเกิด recession แต่สิ่งที่น่ากลัวและมันเป็น trigger มาตลอดคือหลังจากที่ invert yield curve เนี่ยมันหาย invert มันกลับมาเป็น normal curve คือพูดง่ายๆผลตอบแทนตัวยาวเนี่ยมากกว่าตัวสั้นช่วงที่มันหาย inverted นะครับย้อนหลังกลับไปนะครับ recession สี่ ครั้งเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สองถึงแปด เดือน จะเกิด recession หลังจากที่มันเกิดหายหาย inverted yield curve อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยและปัจจัยที่สามครับผมมองอย่างนี้ ประเด็นของตัวหุ้นเทคที่เมื่อสักครู่นี้นะครับทางคุณเฟิร์นได้รายงานไปเนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่อ sentiment ของตลาด
อืม
เพราะจริงๆต้องบอกครับว่าในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย ถ้าไปดูผลตอบแทนแล้วเอากลุ่มของ Max เซเว่น ออกเนี่ยผลตอบแทนของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยหายไปเกือบครึ่ง
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่ากลุ่ม Big Tech เนี่ยเป็นตัว contribute นะครับตัวผลตอบแทนให้กับตัวตลาดหุ้นสหรัฐทีนี้คำถามคือแล้วไอ้งบแบบมันออกมาดีไหม
อืม
คำตอบคือออกมาดีแต่
อืม
guidance ดูไม่ค่อยดีเพราะวันนี้นะครับต้องไม่ลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ตลาดหุ้นมัน react นะครับเรื่องของความคาดหวัง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเวลาที่ guidance มันออกมาไม่ดีเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับจะขายทำกำไรออกไป เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ในฝั่งของตัวตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับฐานลงค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ
ครับหมูครับเรามองย้อนหลังกันไปแล้วไปมองข้างหน้ากันบ้างนะครับหลายคนมองว่าถูกเทขายหนักขนาดนี้และสินทรัพย์ต่างๆในระยะต่อไปหมูมองยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกงี้ครับว่าเราเรายังเชื่อว่าเอ่อในในช่วงปีนี้นะครับใช้คำว่าในช่วงสิงหาคมก่อนดีกว่าเรามองช็อตกันเดือนต่อเดือนผมใช้คำว่าตลาดยังมี downside อยู่นะครับถามว่าเพราะอะไรหนึ่งเลยเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของตัวเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะมีการประชุมหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแจ็คสันโฮลนะครับซึ่งจะมีการการประชุมนะครับผู้กำหนดนโยบายทางการเงิน
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตัวเจอโรมโพเวลเนี่ยนะครับน่าจะมีเรื่องของตัว guidance ของการประชุมในเดือนกันยายนออกมาทีนี้คำถามครับ ถ้าสมมุตินะครับเจอโรมโพเวลเนี่ยมี guidance และในเดือนกันยายนเนี่ยลดดอกเบี้ยจริงๆแค่ ศูนย์จุดสองห้า วันนี้ตลาด expect หรือคาดหวังไปแล้วนะครับว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยเนี่ย เอ่อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ basis point คำถามคือถ้าลดน้อยกว่าที่ตลาดคาดมันจะเกิด
อืม
เขาเรียกว่า sell on fact ได้นะครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองครับมันจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือใน Mag เซเว่น เนี่ยมันเหลือตัวหนึ่งที่ยังไม่ประกาศ คือตัว Nvidia นะครับ Nvidia เนี่ยนะครับเป็นตัวที่น่าจะเพิ่ม multiplier ทั้งขาขึ้นและขาลงให้กับตัวตลาดได้นะครับ
อืม
ในในช่วงที่การประกาศงบเนี่ยผมเชื่อว่างบ Nvidia น่าจะออกมาดี
อืม
นะครับเพราะบริษัทคู่ค้าของ Nvidia เนี่ยก็ประกาศออกมาค่อนข้างดีแหละแต่มันมีประเด็นนึงครับนะครับในส่วนของตัวชิปล่าสุดนะครับที่ Nvidia เนี่ยบอกว่าอาจจะต้อง delay ออกไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติมันอยู่ใน guidance ผมคิดว่าตลาดน่าจะ react เชิงลบต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับตัวตัวตลาดเนี่ยนะครับยังมีความเสี่ยงอยู่และต้องไม่ลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในช่วงปีเกือบเกือบสองปีนะครับถ้าเอาครึ่งปีแรกของปีนี้ สหรัฐยุโรปญี่ปุ่นนะครับ ตลาดขึ้นมาเนี่ยสองหลักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะโดยเฉพาะตัวญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วนะครับสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นขึ้นมาสองหลักขึ้นต้นด้วยเลขสอง
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเวลาที่ตลาดมันขึ้นมาแรงๆแล้วมันเจอข่าวเชิงลบเนี่ยมันอาจจะ sensitive มากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราเชื่อว่า
อ่าอ่า
ตลาดยังมี downside อยู่นะครับ ถามว่าลึกได้มากแค่ไหนผมคิดว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไปได้นะครับ
อืมค่ะทีนี้เมื่อวานก่อนเนี่ยนะคะวัน จันทร์เนี่ยในการซื้อขายตลาดเอเชียราคาทองคำก็ร่วงลงด้วยแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะ rebound ขึ้นมาแล้วจริงๆตอนนี้มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ตลาดหุ้น panic หรือแม้แต่เกิดความไม่มั่นใจปกติทองคำจะดีดขึ้นแต่เมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนได้รับแรงกระแทกไปด้วยเรามองปัจจัยนี้ว่ามีอะไรมากกว่าหรือว่าซ่อนอยู่นอกเหนือจากภาพของเศรษฐกิจสหรัฐหรือหุ้น
อืม
tech ด้วยไหมคะ
จริงๆเนี่ยในในฝั่งของตัวทองคำเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่า specific issue หรือว่าปัจจัยเฉพาะตัวอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเราไปดูครับเอ่อก่อนหน้าที่มันจะถูกเทขายเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ราคาทองคำขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับจาก สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับขึ้นมาเป็น สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวทองคำเนี่ยช่วงที่มันขึ้นมาเนี่ยมันได้อานิสงส์อยู่สองเรื่องหนึ่ง นะครับในส่วนของตัวดอลลาร์เนี่ยนะครับมันอ่อนค่าลงนะครับกับสองนะครับตัว real yield เนี่ยนะครับมันปรับลดลงคือ real yield เนี่ยคือเอาตัวผลตอบแทนพันธบัตรลบด้วยเงินเฟ้อทีเนี้ยพอตัว bond yield เนี่ยมันปรับตัวลดลงเนี่ยทำให้ตัว real yield เนี่ยมันก็หดตัวลงอีกทำให้มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาแต่วันที่ตลาดเนี่ยนะครับดูไม่สดใสอะไรก็ดูแย่ไปหมดเนี่ยแน่นอนครับมีคนเริ่มขายทำกำไรออกทีนี้คำถามคือตัวทองคำเนี่ยมันจะเป็น trigger อะไรไหมนะครับต้องบอกงี้ครับว่า ถ้าย้อนหลังกลับไปนะครับ สามถึงสี่ รอบของการ recession เนี่ย ทองคำเนี่ยไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับมีขาลงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำอาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวที่มี character ที่ที่อาจจะไม่เหมือนตัวพวกหุ้นหรือตราสารหนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นก่อนหน้านี้ต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยมีการเก็บทองคำเข้าไปเยอะพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงส่งหรือหรือแรงเอ่อเขาเรียกว่าที่จะ drive นะครับตัวทองคำให้ขึ้นแรงๆในช่วงการเกิด recession เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเหมือนในอดีตนะครับ
อืม อืม
ครับหมูครับเรากลับมาที่บ้านเรากันบ้างจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อภูมิทัศน์การลงทุนโดยเฉพาะยิ่งเลยสินทรัพย์ในบ้านเราเพราะที่ผ่านมาก็ต่ำอยู่แล้วเราถอยไปไม่ได้อีกแล้วนะครับมองยังไงบ้างกับสินทรัพย์ในบ้านเราครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเอ่อถอยไปไม่ได้อีกแล้วได้ไหมผมใช้ว่ากระเถิบก็ได้นะฮะอาจจะไม่ถึงกระถอยนะฮะอาจจะใช้คำว่าถอยหลังมาบ้างนะครับเอ่อถามว่ามีประเด็นที่อะไรที่กระทบนะครับอย่างหนึ่งนะครับต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราเคยคุยกันเนี่ยเรามักจะบอกว่าเวลาที่จีนจามเนี่ยประเทศทั่วโลกจะป่วย
อืม
แต่ถ้าสหรัฐป่วยนะครับผมเชื่อว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับน่าจะทรุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมผมมองเป็นสอง
อ่าโอเค
สองมิติมิติแรกมิติเกี่ยวกับเศรษฐกิจมิติที่สองนะครับเกี่ยวกับสินทรัพย์การลงทุนในมุมของมิติเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับถ้าตอนนี้จีนต้องยอมรับว่าว่าโตต่ำกว่าคาดนะครับ จี ดี พี เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก สี่จุดเจ็ด นะครับ คาดการณ์ของเขาเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับมันทำให้ทั่วโลกชะลอตัว คำถามถัดมา forward looking นะครับถ้ามองไปข้างหน้าผมเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวนะครับและถามว่ามีโอกาสเกิด recession ไหมผมคิดว่ามีโอกาสเกิดในปีหน้าอาจจะไปโผล่ในไตรมาสสองหรือไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืมอืม
แต่อาจจะไม่ได้รุนแรงนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าสมมุติต่อให้ไม่ recession แต่เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวเนี่ยมันกระทบกับการค้าการขายทั่วโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่งออกบ้านเราที่คิดว่าจะเป็นแรงหนุนเนี่ยกระทบแน่นอน
อืมอืม
ทีนี้คำถามถ้ามาดูสินทรัพย์บ้านเรานะครับวันนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะ outperform ก็ได้แต่คำว่า outperform ในที่นี้หมายความว่าอาจจะลงน้อยกว่าเพื่อน นะครับแต่บ้านเรานะครับมีปัจจัยที่เฉพาะตัวที่หนุนนะครับอยู่สามเรื่องเรื่องแรกนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณเฟิร์นได้ได้ได้รายงานไปแล้วนะครับเรื่องของตัวมาตรการ Digital Wallet ถ้าออกมาได้ทันช่วงที่เศรษฐกิจมันเปราะบาง มาตรการที่สองครับต้องไม่ลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในปีนี้นะครับเราจะมีในส่วนของตัวไทย อี เอส จี นะครับแล้วปรับวงเงินเพิ่มเป็น
อืม
สามแสน แล้วก็อาจจะแล้วก็ลดอายุนะครับการถือครองเหลือห้าปีแน่นอนครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าอาจจะไม่ได้เข้าหุ้นก็ได้นะอาจจะเข้าตราสารหนี้ก็ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ที่โมเมนตัมหุ้นไทยเริ่มกลับมาหรือดูแย่กว่าต่างชาติ ยู เอ็ม ที่มันยังอยู่ในตราสารหนี้เนี่ยมันอาจจะสวิชนะครับกลับมาในฝั่งของหุ้นก็ได้อันนี้คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามครับในปีนี้นะครับเราจะมีในส่วนของตัวกองทุนวายุภักษ์นะครับซึ่งจะเป็นแรงหนุนนะครับให้กับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับได้ไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือมองเป็นสามเรื่องว่าของเราอาจจะ outperform นะครับแต่อาจจะเห็นในช่วงไตรมาสสี่แต่มันมีอีกอันนึงครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับสินทรัพย์ในเมืองไทยคือตราสารหนี้ถึงแม้บ้านเราจะยังไม่ได้ลดดอกเบี้ย แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่นักลงทุนหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบคือ correlation ระหว่าง bond yield บ้านเรากับสหรัฐเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้า yield สหรัฐลง yield บ้านเราอะลงด้วยนะครับโดยที่กนง.อาจจะยังไม่ต้องลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของตราสารหนี้บ้านเราก็อีกเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับในช่วงการลงทุนครึ่งหลังของปีนี้นะครับ
สุดท้ายอยากแนะนำนักลงทุนยังไงคะคุณบดินทร์เพราะว่าแน่นอนคือเมื่อวานเนี้ยลงหนักมากนะคะวันนี้เริ่มเห็นตลาด rebound ญี่ปุ่นก็ rebound มาแล้วประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เช้านี้เนี่ยนะคะคืออาจจะเป็นแค่ correction สั้นๆ
อืม
เป็นการเข้าสู่ bear market เลย
อ่า
เป็นจังหวะให้เก็บหรือรอก่อนถือเงินสดไว้เอาหน้าตักให้รอดก่อนตอนนี้แนะนำยังไงดีคะ
อืมอืม
คือผมคิดว่าตอนนี้มันมันถึงจุดเขาเรียกว่า correction ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือจะเข้าสู่
อืมอืม
bear market ไหมผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่มันอาจจะเป็นการเข้าสู่ bear market ที่ช่วงระยะเวลาไม่ยาวมากนะเพราะว่าเศรษฐกิจนะครับสหรัฐหรือทั่วโลกเนี่ยไม่ได้แย่เหมือนปี
อืมอืม
สองพันแปด
อืม
นะครับทีนี้คำถามคือวันนี้ผมอยาก back กลับไปนิดนึงว่าวันนี้เรามีผลการดำเนินงานนะครับในในสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกหรือสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาประมาณเกือบๆสองปีแล้วแน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้ขึ้นตลอดทุกปีหรือทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ช่วงที่ตลาดมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับผมแนะนำนักลงทุนอย่างนี้ครับว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องบู๊ในทุกๆรอบหรือทุกๆเดือนนะครับช่วงที่ตลาดมันยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่รู้ว่าจะไปซ้ายไปขวาเนี่ยเราหลบมาเป็นกลุ่ม defensive ก่อนเราหลบมาอยู่สินทรัพย์ปลอดภัยก็ได้รอจังหวะที่มันชัดเจนซื้อแพงหน่อยแต่ได้ความชัดเจนอันนี้ผมว่าเป็นกลยุทธ์ที่
อืม อืม
play safe ได้เพราะถ้าเราลงลึกไปเนี่ยนะครับสมมุติเราติดลบสิบเนี่ยเราทำ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ cover แต่ถ้าเราติดลบยี่สิบเราต้องทำถึง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราติดลบ สามสิบ เราต้องทำเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ cover เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าช่วงเนี้ยที่ตลาดมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยเราถอยกลับมาเป็นโหมด defensive ก่อนดีกว่า
อืม
และเมื่อไหร่ที่มัน ชัดเจนเพิ่มขึ้นเราสวิชไปผมว่าไม่สายนะครับ
อืมอืมได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม นะชัดเจนมากขอบคุณมากครับหมูครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับหมู
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณบดินทร์พุทธอินทร์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาดก็เข้าสู่ช่วง correction และคือลงมาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็จะ
อ่าอ่า
bear market หรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกว่าทาง Eastspring ก็มองว่าอาจจะ bear market ได้แต่ว่าอาจจะไม่นานนะคะ
อืมอืม
เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าตลาดแรงงานก็เป็น trigger ที่สำคัญ หุ้น Big Tech Guidance ที่อาจจะไม่ค่อยสดใสก็เป็น trigger ที่สำคัญนะคะ downside เดือนสิงหาคมยังมีถ้าแจ็คสันโฮ sentiment ออกมาบอกว่าลดดอกเบี้ยแต่ไม่มากเท่าที่ตลาดคาดการณ์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็อาจจะมีการ sell on fact ออกมาได้นะคะ ท้ายที่สุดนะคะถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย recession จริง ซึ่งถ้าเกิดจะเกิดสักไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้า กระทบกับเศรษฐกิจทั้งโลกอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะ ประเทศไทยอาจจะมีแรงหนุนเบาๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Digital Wallet หรือว่าตัวไทย อี เอส จี โดยเฉพาะตลาดบอนด์เองนะคะ ดังนั้นตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีช่วงเวลาฝุ่นตลบอะค่ะ อย่าพึ่งบู๊อย่าพึ่ง
อืม อืม
รีบในการตัดสินใจนะคะ ก็ค่อยๆ รอดูตลาดไปนะคะ ซึ่งคุณบดินทร์ก็บอกว่าจะหลบไปอยู่ใน defensive หรือว่า safe haven ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงตลาดแบบนี้ค่ะ
ชอบจังเลยไม่ต้องบูทุกรอบแต่คำว่า
อืม
recession ฟังแล้วน่ากลัวนะครับแต่ว่าอาจจะเป็น mild recession ก็ได้แต่ว่าหนึ่งตัวแปรคือเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคงไม่มีใครอยากให้มันทรุดหรอกครับ
อืม
แต่จะเป็นอย่างไรรอดูตอนต่อไปฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ